คะ
ครับ
สัปดาห์หน้านี้แหละก็น่าจะชัดเจนมากขึ้น
อา
ถ้าไม่มีเรื่องร้องเรียนเออเรื่องคัดค้านเนี่ยมี
ครับ
แต่ว่าถ้าดูแล้วกกตบอกว่าถ้ามันสิ้นเหตุอันควรสงสัยก็น่าจะประกาศรับรองได้
อืม อืม ก็คาดว่าน่าจะเป็น ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ก็น่าจะกลางๆสัปดาห์วันพุธ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูก็แล้วกัน คือมันจะเป็นทีละล็อกทีละล็อกไปนะคุณผู้ชม ถ้าหากว่าประกาศออกมาได้เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถที่จะเปิดประชุมสภาได้
ใช
เลือกป่ระธานสภาได้ หลังจากนั้นก็จะนัดที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีได้ แต่จะโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วผ่านไหม คุณพิธาจะได้เป็นนายกคนที่ สามสิบ ไหม ยังไม่รู้ แต่วันนี้หลายคนบอกว่าเลข สามสิบ ให้โชคจากคุณพิธามาแล้ว
ใช่ใช่นะคะตัวคุณพิธาเองโพสต์
<chuckles>
ไอจี Instagram ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุยกันวันนี้เรื่องนี้กันก่อนเลยนะคะ
ครับ อืม
วันนี้ สิบหก มิถุนายนนะคะหลายท่านโชคดี
ครับ
หลายท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันใหม่
อืม เออ <chuckles>
เออนะคะอย่าเพิ่งหมดหวังนิดๆหน่อยๆนะคะ
ครับ
ได้ไม่เป็นไรอย่าให้เดือดร้อนนะคะ วันนี้รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกนะคะ
อืม
เราทำกราฟิกขึ้นมาให้ตามหน้าจอนะคะ
ครับ
สอง หก
หกสี่
สี่ แปดเจ็ดสอง นะคะ
อา
สองหก สี่ แปด เจ็ด สอง อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็มีเลขหน้าสามตัว
อืม
เลขท้ายสามตัว
ครับ อา
แล้วก็เลขท้ายสองตัวนะคะ
คนเนี่ยโฟกัสกันที่สุดก็คือเลขท้าย สอง ตัว
สามศูนย์ใช่ไหมอืม
สามศูนย์ นะ คือมันดันคุณผู้ชมย้อนไปเมื่อวันที่ สิบสี่ วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะเมื่อกลางสัปดาห์
ค่ะ
สอง วันก่อนเนี่ยนะ คือคุณพิธาเนี่ยไปขอบคุณใช่ไหมฮะพี่น้องประชาชนจังหวัดลำพูน และตอนนั้นเนี่ยก็มีคุณป้าท่านหนึ่งเข้ามาบอกว่าให้ช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อย อยู่ตรงหน้าอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ก่อนที่จะเข้าไปไหว้พระธาตุหริภุญชัย ก็ไม่รู้ว่าคุณพิธามองว่าถ้าตัวเองได้เป็นนายกจะเป็นนายกคนที่ สามสิบ หรือยังไง
ก็หยิบลอตเตอรี่ใบนี้มา
อ๋อ
คือจริงๆอันเนี้ยแล้วก่อนหน้านี้คนก็โพสต์เรื่องนี้กัน
ใช่ครับอืม
แบบส่องเลขกันว่าตกลงแล้วคุณพิธาซื้อเลขอะไร
อืม วันนั้นข่าวก็ลงเต็มไปหมดเลยทุกเว็บเล่ยนะครับ
ใช อ่าจนมาถึงวันนี้ค่ะ
อืม
สามศูนย์ก็มาจริงๆเออสามศูนย์ก็มาจริงๆ
เอ อนะ
ตัวคุณพิธานี่โพสต์ ไอ จี บอกว่ามีติดแฮชแท็กเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
สามสิบ ต้องมาขอบคุณคุณป้าที่ลำพูนครับ
อืม
นี่โพสต์เองนะ
เออ คนก็เลยบอกว่าให้โชคนะ
อ่า
มีคนบอกว่าเดชะบุญนะ ยังไม่ได้รับตำแหน่งนายกนะ เพราะว่าถ้ารับแล้วเนี่ยนะ อาจจะโดนยื่นตรวจสอบว่าล็อกเลขหรือเปล่า เออ นะฮะ
อ่ะก็เป็นสีสันนะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่ซื้อเลขท้ายสองตัวตามคุณพิธาแล้วก็ได้โชคไป
ครับ
แต่ว่ายังมีคนที่ดวงดีกว่านี้
อืม
ดวงเฮงกว่านี้นะคะ
ครับ
คือคนที่ไปซื้อในแอปเป๋าตังแล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งไปเหนาะๆนะคะ
ใช่ อา ครับ
เฮ้ย
<chuckles> ทำไม ได้ข่าวว่าคุณก็ถูก แต่ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่ง
เออแต่แหมไหมคนเรามันต้องมีความแบบอิจฉาอยากจะรู้บ้างจังเลยว่า
เออ นิดหนึ่ง
เวลาถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่าอยากรู้นะคะ
ครับอืม
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งที่ซื้อผ่านเฉพาะแค่แอปเป๋าตังนะ
ครับ
มีถูกหนึ่งใบแปดคน
ครับ
หนึ่งใบกี่กี่ล้านนะหกใช่ไหม
อุ๊ย หกล้านแปดคนคนละหกล้าน
หกล้านได้แปดคน
อืม
สองใบมีสามคน
ก็เท่ากับว่าใน สาม คนนี้คนหนึ่งได้ไปแล้วตั้ง สิบสอง ล้าน
แล้วที่น่าขออนุญาตนะคะ ที่น่าอิจฉามากเลย
ครับ ค
ก็คือถูก ห้าใบ
โอ้โหสามสิบล้าน
ห้าใบสามสิบ ล้าน
หนึ่งคนเศรษฐีแบบเกิดขึ้นแล้วอ่ะคุณผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราได้เงินจากการเสี่ยงโชคแบบนี้บางคนก็บอกเป็นเงินร้อนนะเราต้องทำบุญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทีมงานนะเราจะบอก คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ของเราสองคนและทีมงานเอาไว้นะครับถ้าคุณผู้ชมที่ถูกและอยากจะทำบุญก็สามารถเผื่อแผ่มาทางผู้ด้อยโอกาสแบบพวกเราได้นะครับ
เออ <laughs> เป็นสีสัน
คือ เป็นการด้อยโอกาสเพราะไม่เคยถูกเลย
อ่า ซื้อหรือเปล่า
ไม่ได้ซื้อ
เออ นี่ไงนะคะ ก็ไม่เป็นไร ใครที่ไม่ถูกก็เป็นข่าวสีสันมาชวนกันคุยสนุกสนานกันก่อนนะคะ
ครับ อืม
พรุ่งนี้ก็เริ่มต้นกันใหม่
ครับชีวิตมีความหวังทุกครึ่งเดือน
เริ่มลุ้นกันใหม่ เออนะคะผ่านแอปเป๋าตังเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้าไปดูกันได้
นะ
ก็นิดๆหน่อยๆนะคะ อย่าซื้อเยอะ
ครับ
เอาแค่
ใช่
พอติดปลายนวม แค่มีลุ้นมีหวังสนุกสนุกไป
ให้ชีวิตมันมีความหวัง
อ่า
อ่านะครับ
นะคะ